สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาพบกับรายการกึ่งข่าวบันเทิงน้องใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการกึ่งข่าวบันเทิงน้องใหม่นะคะ เพื่อศิลปินเพียงคนเดียวเท่านั้น
ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ตอนนี้นะคะทำให้ตอนที่1ของเราเนี่ยนะคะ ยอดวิวทะลุ 1,000 แล้วค่ะเย้
เย ก็ขอบคุณที่ทำให้รายการเราเนี่ยสามารถมีตอนที่2ได้ด้วยประมาณนั้น
้ ใช่ใช่ใช่
ไม่ตายแต่ตอนแรก
เราก็กำลังทำซับไตเติลนะคะสำหรับตอนที่2ยังไงก็รอกันหน่อยนะคะ
แล้วหลังจากที่เทปที่แล้วนะคะ แก๊กเนี่ยได้อยู่ต่างประเทศแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ต่างประเทศอยู่นะคะเพราะแก๊กเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ต Break the Border Tour Final 2013 นะคะ ของ Yohio จัดที่ Annexel ใช่ไหม Annexel Hall เมืองสต็อกโฮล์มค่ะ ประเทศสวีเดน
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับคนที่นะคะที่ติดตามข่าวสารของสองคนนี้อยู่นะคะก็จะทราบถึงความสัมพันธ์ของคนนี้เพราะแบบว่าสนิทกันเรียกว่าพี่ชายน้องชายเลยก็ว่าได้
น่ารักเนาะ
ใช่แล้วตอนมีดราม่ากันเกิดขึ้นใน Twitter เนี่ยก็แบบว่าแก้ข่าวกันไปแก้ข่าวกันมาช่วยกันละกันแต่ว่าสำหรับเรื่องดราม่าเราก็ไม่พูดเนาะไม่พูดใช่
ไปตามกันเองดีกว่าแล้วก็ประเด็นหลักนะคะที่แก๊กไปร่วมงานนี้ก็เพราะว่าเขาแต่งเพลงร่วมกัน คือจริงๆแล้วมันเป็นเพลงซากุระจิรุนี่แหละค่ะของแก๊กพอเป็นของ
ค่ะ
Yohio เนี่ยชื่อว่าซากุระโนะคาเคระอยู่ในอัลบั้ม Break the Border ในเวอร์ชันญี่ปุ่นด้วยเป็นเพลงฝาแฝดซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะแก๊กจะร้อง2เพลงคือซากุระโนะคาเคระแล้วก็เพลง Not Alone ด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นแบบว่า fancam นะคะทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ชัดเลยคือยังไงก็เราก็อุดหนุน Official ดีกว่าเนาะ
แล้วก็ตอนนี้ DVD เปิดสั่งให้จองแล้วด้วย คนที่จองล่วงหน้านะคะ จะได้รับการ์ดลายเซ็นของ Yohio ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปดูไปจองละกันไม่แน่ใจว่าจำหน่ายวันไหนเหมือนกันก็ลองติดตามไปที่ FB ของ Yohio ละกันนะคะ เรายังอยู่ที่ต่างประเทศกันอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้มีวง Drace XII นะคะ วง symphonic metal จากประเทศบราซิล นี่ go inter บราซิลอีกแล้ว
เย่บินฟู
หลากหลายจริงๆเลยกำลังมีเดบิวต์อัลบั้มนะคะ ชื่อว่า Supreme Legacy นะคะ วงนี้มีสมาชิก4คนก็คือจุนกิ คาซุโอะ คูไลแล้วก็ใช่ไหมแล้วก็เรียวมารุค่ะ
เดี๋ยวมาดูค่ะแล้วก็สำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าวงนี้เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับ GACKT นะคะก็เพราะว่าอัลบั้มใหม่นะคะที่ชื่อว่า Supreme Legacy เนี่ยนะคะก็จะมี bonus track นะคะเป็นเพลง cover นะคะโดยเขาเอาเพลง cover mizerable ของ GACKT มาร้อง
โอ้ย mizerable นี่แบบว่าเพลงในตำนานเหมือนกันเนาะว่าแบบ
วีดมากเจ้าชายหล่อเวอร์
ใช่ใช่ใช่เราแอบเห็นเขาคุยกันในทวิตเตอร์กันหนุ่งกันหนิงด้วยนะแบบประมาณว่าแบบ จุนกิก็จะแบบขอบคุณนะที่แบบว่าเฮ้ยเอาเพลงนี้มาให้เรา
ยังไง
cover แบบว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากเลยแกก็จะแบบว่าโอ้ยงั้นก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้
จ้า ขนาดนั้นจริงวะ
ก็มั่วๆเอาใส่ feeling เรามาดูคลิปกันอยู่นะคะ ตอนนี้วง Red Juni รู้สึกว่า message นี้ไม่ใช่
ช่วงแรก
PV เนาะ
ไม่ใช่ PV เป็น
เป็นอะไรสักอย่าง
บอก cover
เพลงของต้นคลิปนี้นะคะ จะเป็นเพลงของ GACKT ด้วยก็คือเพลงคิมินิมาเตอิรุคาระค่ะ
เขาก็พูดถึงมี message ส่งถึง GACKT ในคลิปนี้ด้วย
ใช่ใช่ก็ลองไปดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากติดตามผลงานของวงนี้เรจูนิก็ลองเข้าไปที่ Facebook /rejuni ได้เลยค่ะ
ก็ข่าวต่อไปนะคะก็หลังจากที่ GACKT ได้ร่วมงานกับหลายๆคนมาแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือว่า GACKT เนี่ยนะคะไปร่วมร้องเพลงกับวงดนตรีโตเกียวซิมฮาร์โมนิกออเคสตรานะคะซึ่งวงนี้นะคะเป็นวงที่เก่าแก่มากๆนะคะมีอายุถึงประมาณ102ปีค่ะคือเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นก็ว่าได้ช่างเป็นประวัติศาสตร์อีกแล้วผู้ชายคนนี้ส่วนสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็จะจัดขึ้นวันที่26นะคะธันวาคมมีทั้งหมด2รอบนะคะรอบ
ว้าว โอ้โห สุดยอดเลย
บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็รอบ1ทุ่มนะคะโดยบัตรนะคะจะราคา 25,000 เยนด้วยกันแล้วก็มีของที่ระลึกให้ในงานด้วย
僕も随分とテンション高いです。まあ何を隠そう、この神学園、うちのおじさんの学校です。
คิดถึงประธานนักเรียนกันหรือเปล่า
คิดถึงมากค่ะประธานนักเรียนทุกปีเนี่ยจะแบบว่าเป๊ะเวอร์อะ
ประธานนักเรียนตอนนี้กลับมาแล้วนะคะเป็นคามุอิกัคุเอ็นงานโรงเรียนครั้งที่90แล้ว
90แล้วยาวนานมากๆเวอร์สุดๆอะ
คือตอนเริ่มอะเริ่มปีที่86
โหโห
งานโรงเรียนเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่แบบว่าธีมเนี่ยเป็นธีมแบบโรงเรียนเลยคือแกก็เป็นประธานนักเรียนแล้วก็คนมาดูเนี่ยคือแบบต้องใส่ชุดนักเรียนด้วยนะ
อืม ทีมโรงเรียน อ่ะฮะ ฮะใส่ชุดนักเรียน
ใช่คือแบบจะได้ย้อนวัยกันว่าคราวนี้แฟนแก๊งนี่ส่วนมากก็จะแบบว่าอายุแบบเลยวัยเรียนแล้วแหละ
เราอย่าถามอายุตัวเองนะคะก็แบบว่า
จะได้อัปเดตกันตอนนี้
ก็แอบเด็กแล้วเราก็ใส่ชุดนักเรียนเดินตัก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 
ใช่ใช่แล้วต้องแบบใส่ชุดนักเรียนเข้าไปในคอนแล้วก็แบบมีคูปองอาหารกลางวันอะไรอย่างนี้แจกด้วยนะรู้สึกว่าจะมีโชว์พิเศษเนี่ยจะมีแขกรับเชิญเยอะแยะเลยมาเซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่มีใครรู้เลยนะว่าเป็นใครบ้างไม่มีใครหลุดเลย
อืม ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่มีเลยทวิตเตอร์ไม่หลุด
ก็เห็นทราบมาเหมือนกันนะเหมือนแบบเพิ่งมีข่าวมาว่าแบบว่า GACKT เนี่ยออกแพ็กเกจทัวร์ให้งานโรงเรียนนี้ด้วยใช่ป่ะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้นอกจากว่าจะได้ไปดูคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยจองโรงแรมให้
service สุดๆกลัวไม่ได้ไป
ใช่คือแบบ เป็นรถเนี่ยค่ะจะออกเดินทางจากโตเกียวนะคะไปที่นาโงย่าแล้วก็โอซาก้าแล้วก็เซนไดด้วยสิทธิพิเศษของคนที่ซื้อตั๋วนะคะก็คือหนึ่งก็คือได้ของพรีเมียมที่ไม่เคยมีขายที่ไหนมาก่อนสองก็คือได้ซื้อของที่ระลึกบนทัวร์เลยแล้วก็สามเนี่ยมีรถส่งถึงหน้าฮอลเลยนะคะแบบไม่ต้องไปเดินหาแท็กซี่อะไรอย่างนี้
พรีเมียม จริงๆเราเนี่ยมันเหมาะมากเลยอ่ะเหมาะกับพวกเราที่อาวุโส
แล้วก็สี่เนี่ยเปิด Platinum Box ด้วยห้า ฝากของรถได้แล้วก็โหไปที่อาบน้ำให้ ก็คือประมาณว่าถ้าสมมติว่าโดดๆมาแล้วเหนื่อยอาบน้ำตัวไม่เหนียว
สบายสบายไม่ต้องเหม็นคนรอบข้าง
ใช่ ประมาณนั้นแอบกระซิบนิดนึงว่าติดตามรายการเราดีนะคะอาจจะมีภาพคอนเสิร์ตจิ๊ก
จริงมากถ้าอย่างนี้เราก็ต้องติดตามเพราะเราสองคนก็
ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาไม่ได้ไปถ้าสมมติว่าใครได้ไปเนี่ยเอามาเล่าให้เราฟังบ้างก็ดีเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน เรามาแชร์กันนะว่าข่าว GACKT ของเรานั่นเอง
ตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเรานึกถึงอะไรกัน
ปฏิทิน calendar นั่นเองนะคะเย้
เย
้
ปีนี้รูปโปรโมทฮอตมากถ่ายปฏิทินที่อินโดนีเซียที่ อายนะรีสอร์ท
อ๋อ
อายนะรีสอร์ทแกบอกว่ารีสอร์ทที่ไปถ่ายเนี่ยสวยมากๆเลยในบล็อกเนี่ยไปดูกันได้
สวยมากๆ ใช่สวยมากค่ะคือละ
ติด top three ด้วยนะของบาหลีเลยว่าแบบที่เนี่ยสวย
ใช่ top three top three ไม่เท่าไหร่นะกลางคืนถ่ายคืนละ700,000
โอ้โห
700,000นะ
ถ้าลงทุนขนาดนี้ต้องซื้อแล้วแหละต้องแบบว่าช่วยกันสนับสนุนของชิ้นนี้หน่อยว่า
ใช่ ถัด
รูปโปรโมทฮอตมากจริงๆ
จากทัวร์
ถัดจากทัวร์ใช่ทัวร์ปั๊บมาปฏิทินต่อเอาเป็นส่งเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ได้นะเพราะว่ารูปไม่อนาจารเท่าไหร่
ก็มาอุดหนุน ช่วยกัน อ้อ เหรอ
มีทั้งแบบตั้งโต๊ะแล้วก็แบบแขวนผนังด้วยนะคะราคา 3,000 เยนแล้วก็ 2,560 เยนค่ะด้วยข่าวซิงเกิลใหม่นะคะตอนนี้ไม่มี PV ไม่มีอะไรทั้งสิ้นออกมาแค่ชื่อเพลง
PS I love you ค่ะแอบ
พูดถึงใครหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้จิ้นไปเองแล้วค่ะว่าน่าจะพูดถึงพวกเรา
ใช่ตอนนี้ก็มีคนเดาไปหลายแบบเพลงจะเป็นยังไงพี่ออกมาลักษณะไหนก็ต้องลองติดตามกันดูเหมือนกันนะว่าจริงๆจะเป็นยังไง
ใช่เลย แก๊กเนี่ยนะคะก็มีเปิดให้พวก G and Lover นะคะลงทะเบียนรับข่าวสารผ่านอีเมลซึ่งอันนี้วิธีการเนี้ยเป็นวิธีการที่เมื่อก่อนเนี่ยเสียเงินแต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าแบบอาจจะเปลี่ยน product หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ฟรี้แล้วลองคลิกกันแล้วก็แบบว่าไปสมัครก็จะได้เมลจาก
ฟรีแล ว
GACKT แบบว่า GACKT ส่งเมลมาให้อะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นทีละวันอะไรค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายและท้ายที่สุดนะก็คือข่าวมูนซากะนะคะภาค2นะคะซึ่งจะฉายไม่ใช่ฉายค่ะแสดงนะคะในปีหน้านะคะวันที่8เดือน8นะคะก็จะมีที่โตเกียวนาโงย่าแล้วก็โอซาก้านะคะ
โอ้ย สำหรับราคาบัตรนะคะจะมี3ราคาค่ะก็คือ S Class นะคะก็คือ 18,000 เยนแล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็มี A class
A Class นี่ 13,000 เยนแล้วก็ B Class นะคะ 8,000 เยนค่ะก็ราคาจิ๊บๆเนาะสไตล์แก๊กแล้วก็ข่าวอัปเดตในวันนี้ก็หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วแย่จัง
ใช่แล้วก็อาจจะมีบางข่าวในที่ตกหล่นไปบ้างก็ลองไปติดตามนะคะใน Facebook ของ gackthailand.com นะคะรับรองว่างั้นเนี่ยจะอัปเดตข่าวสารแบบวินาทีต่อวินาทีเลย
แก๊กอัพเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็อัพตามแก๊กเมื่อนั้นเลยทันทีทันใด
ใช่แบบว่า ทุกวันที่แบบว่าคนที่กดไลค์แฟนเพจเนี่ยตื่นมาจะเจอแบบแกทุกวันเลยเด้งมาเด้งมาเพราะเราสแปมไม่จริงไม่จริงล้อเล่นนะอย่า
แล้วแบบเด้งขึ้นมาแบบ
report เพจเรานะช่วงต่อไปนะคะเชิญพบกับช่วง G Report แล้วก็ G Special เลยนะคะ
ช่วงจีเลโปะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง G Repo นะคะ ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่ที่หน้าสถานีเอ็นมาจิค่ะ ซึ่งปลายทางของเราวันนี้คือสถานีซากะ Arashiyama ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สถานีซากะ Arashiyama กันแล้วค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราก็มีสถานที่เกี่ยวกับกักโตะมาแนะนำเช่นเคยค่ะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเราไปติดตามกันค่ะ ร่มน่ารักมากเลยค่ะ ราคา 1,480 เยน ซึ่งถ้ามันโดนน้ำมันจะขึ้นลาย เป็นดอกซากุระค่ะ แต่ถ้ามันแห้งมันก็ไม่ขึ้นลายอะไรเลยนะ เก๋ดี ยูบะซอฟต์ครีม เป็น ขอกินถั่วเหลืองค่ะ โปรดเลยขอกินแป๊บหนึ่ง ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็คือแม่น้ำคาสึราคาวะค่ะ ถัดมาข้างๆก็จะเป็นสะพานโฮเคสึเคียวค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของที่นี่ค่ะ ขณะนี้นะคะ เราก็มาอยู่หน้าร้าน Yoshiya กันแล้วค่ะ เข้ามาดูกันเลยเนาะ
Arashiyama の人気お土産が勢ぞろいするお土産センター Yoshiya さん。
目の前でいきなりこちら Arashiyama のね、ドラサーヤって書いてあります。
どら焼き佐賀 Arashiyama 八つ橋。
八つ橋入れてるぞ。
ねえ、すげえな。
ドラサーヤは Arashiyama 限定のお土産。これまでの販売総数はなんと300万個以上。
特製の生地で生八つ橋を包み上げて焼き上げましたどら焼きですね。
サーヤの意味は何ですか？
佐賀と Arashiyama と八つ橋です。
さすが。
เดี๋ยวจะลองแกะกันเลยเนาะรสชาติเป็นยังไง ขนมนี้นะคะ ชื่อว่าโดราซาอายะค่ะ ซึ่งมันก็มีที่มาของชื่อค่ะ คำว่าโดระจากคำว่าโดรายากิค่ะ ซาจากซากะ อาจาก Arashiyama และยะจากยาสึฮาชิค่ะ โอเค ลองทานดูนะคะ อร่อยดีค่ะ ข้างนอกจะเหมือนเป็นแป้งแพนเค้กค่ะ ส่วนข้างในก็เป็นขนมยาสึฮาชิ ซึ่งเป็นขนมขึ้นชื่อของเกียวโตค่ะ ก็คิดได้เนาะแบบห่อเป็นแป้งแล้วก็แป้งแล้วข้างในก็เป็นถั่วแดง ก็จะมีกลิ่นของ cinnamon หอมๆหวานๆค่ะ อร่อยดี ค่ะ เราก็ได้ลองทานกันแล้วนะคะ กับขนมที่แกแนะนำค่ะ วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ตอนหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ช่วง จีสเปเชียล
G Special วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง PV ของ GACKT นะคะ 5 อันดับนะคะ ที่คุณกล้าเปิดให้คุณแม่ดูค่ะ อันดับที่ 5 ของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 PV นะคะ PV แรกนะคะ ชื่ออะไรนะ Returner ก็คือว่าเพลงนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าแนวฉากสนามรบนะคะ แล้วก็แบบว่ามีเหมือนแบบแกก็ค่ะเป็นท่านเคนชินอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณแม่ชอบแบบหนังแนวประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ก็อาจจะหลงรักได้เลยนะคะ ท่านเคนชินของเรา แล้วก็อันดับที่ 5 อีกเพลงหนึ่งนะคะ ก็คือเพลงคิมิกะอาอิคาเคตะยูเมะนะคะ ซึ่งได้วิเวียนชูนะคะ เป็นนางเอก PV นะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็แกก็จะหล่อไปหล่อมา แล้วก็แบบเรื่องเนี่ยก็แบบเข้าใจง่าย แล้วก็หักมุมเล็กน้อย อันดับที่ 4 ค่ะ ได้แก่ Jesus ค่ะ ซึ่งแบบเพลงนี้นะคะ ต้องคุณแม่ขาร็อกเท่านั้น เพลงนี้เนี่ยแก๊กเนี่ยเล่นคำค่ะคำว่า Jesus นะคะ ก็คือ Jesus ซึ่งแปลว่าฆ่าตัวตายนะคะ ใน PV ก็เลยเห็นแบบว่าแจ็คแบบแจ็คคือใคร <laughs> แจ็คนะคะยิงตัวเองนะคะ แล้วอันดับที่ 3 นะคะก็คือ Episode Zero นะคะ หรือที่คนไทยเราเรียกกันว่า Episode 0 นะคะ ซึ่ง PV นี้นะคะก็เป็นแบบว่าแก๊กเวอร์ชันกาคุโปะอะค่ะ แล้วก็เป็น PV แบบนิ่งๆภาพนิ่งๆฉายไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็แบบ คุณแม่น่าจะชอบเพราะว่าเป็นดูอะไรที่ดูง่ายๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็อันดับที่ 2 ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเพลงซากุระจิรุค่ะ ใครดูรู้เรื่องราวของมูนซาก้าได้นะคะ ก็จะแบบว่ามีความรู้สึกอินซึ้งจนน้ำตาไหลอะไรเงี้ย ซึ่งคุณแม่คนไหนที่แบบว่า sensitive อารมณ์อ่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะ ดูไปก็อิน แล้วก็จะอาจจะแบบหลงมาเป็นแฟนคลับ GACKT ช่วย support อะไรอย่างงี้ และแล้วก็ถึงอันดับที่ 1 ค่ะ ซึ่งก็คือ Last Song เย้ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็แอบโหวตเองด้วยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะก็แก๊กก็แบบหล่อมากค่ะ เป็นผู้ชายที่น่ารักน่าเอ็นดูอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ PV ของ GACKT นะคะ 5 อันดับที่คุณกล้าเปิดให้คุณแม่ดูนะคะสำหรับครั้งหน้านะคะว่า G Special ของเราจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ติดตามได้นะคะที่ Facebook ของเรา GACKT Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบช่วง G Special ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นในช่วงจีเลยแบบขนมน่ากินเนาะ
เนาะแล้วมันหมดอายุเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอยากให้ส่งให้เรากินบ้าง
ใช่ EMS เลยได้ป่ะ <laughs> อ่ะต่อนะคะ เมื่อกี้ก็คือช่วง G Special ก็ถามถึง PV ไปแล้ว ก็อันนี้ถามแนนบ้างว่าแนนมี PV ดวงใจป่ะ
ก็ที่แนนชอบก็มีซากุระจิรุเพราะว่าแนนเป็นคนคลั่งไคล้ผู้ชายชุดประจำชาติรู้สึกว่าแกแบบว่า
ชอบผู้ชายในเครื่องแบบ
ใช่ในเครื่องแบบคลั่งเครื่องแบบค่ะจริงๆคลั่งหนุ่มแว่นด้วยนะคือต้องบ๊ายบายกันแล้วนะคะสำหรับเทปนี้ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนแล้วก็แหล่งข่าวที่เราเอามาด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็คือเนื่องจากแหล่งข่าวพวกนี้ทำให้เราได้ทำรายการนี้ขึ้นมาได้นะคะ
ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์ช่วยกันโฆษณา
ใช่
ช่วยกันกุข่าวขึ้นมา
กูข่าวขึ้นมาไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่รายการ GTN นะคะรายการกึ่งข่าวกึ่งบันเทิงนะคะเพื่อศิลปินเพียงคนเดียวต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันที่ 11 ของ เดือนตอนนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
変わらないでいて最後に見せた涙が消せなくて。